1,700 มาไปครับ ไปเตรียมเบี้ยสูง เฮ้ยโห มันน่ากินว่ะ ขอหน่อย วิชาม้าบีบคอจะใช้ได้ผลได้ไหมเนี่ย นั้นก่อนเลย อยากลองวิชาม้าบีบคอ กินครับ ดันครับดันครับ ลุกเข้าไปครับลุกเข้าไป ไปโดดผิวครับ ทิมเข้าไปครับทิมเข้าไป มาผิวครับ จ้าจะมาทิมมาเหรอไม่ให้ทิม เร็วเม็ดเร็ว เตรียมไปทิม เดี๋ยวเขาดันโคนมา เขาดันโคนมาแล้ววุ่นวาย กินครับ ถอนครับ ไปโคน มาไป เม็ดไปครับ ดันขึ้นไป ดันขึ้นไป จ่อไว้ จ่อไว้ครับ มาทำอะไร นี่อยากกินต้องมากินตรงนี้ ดันครับ เราจะพยายามจับขุนเขาแยกออก ให้ห่างจากพวกผักพวกพ้องตัวเอง สลับมาเหรอ ดันครับ ต้องกินแล้วล่ะ ต่อเรือไปเลย ผมทิ่มโคนก่อนแล้วกันนะครับ ดันครับ เดี๋ยวเรากินลุกก่อนนะท่านผู้ชม นะเรากินตัวนี้ เหมือนเดิมเรากินลุกก่อน เราอาจจะกินโคนก่อนก็ได้ ต้องเลือกแล้วเราครับเพ่ย กินตัวนั้นอ่ะเรากินตัวนี้ อ้าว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  ดันขึ้นไปครับ กินก่อนละกินเข้าไปครับ ไปครับหนีมาฝั่งนี้ นะหงายไปก่อนท่านผู้ชม ไปครับเม็ด เฮ้ยไม่หนีอ่ะ นะของไว้เลย กินครับผม ดันขึ้นไปครับ ดังนี้ไปเลย สองสามที่น่าจะจนละมั้ง นั่นม้าไปอ่ะ มันทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่เหรอ อ๋อ กินโคน ยืดชีวิตนี่หว่า กินเข้าไปครับ แยงโคนเข้าไป ให้กินโคน ให้กินโคนนะ เรายังไม่กินโคนแล้วกันนะครับ มาตัวไหนไปได้เร็วสุดนะอ่ะโดดมาก่อน โอ้ มาตัวนั้นเลย ไปครับยอมเสียสละไป เอามาอุดครับผม กินเข้าไปครับ นั่นตัวนั้นน่ะ กินมาใช่ไหมแป๊บนึงนะ ถ้าเราดันขึ้นไป ชึบชึบชึบ ไม่ทันวะ เรือเราไปไม่ทัน ผมเก็บมาไว้โดดดีกว่าท่านผู้ชม ยอมให้เขาลุกไปเลย ลงมาตรงๆครับ ไปเตรียมลุกกินเรือ ไปครับ ลุกกินเรือเข้าไป กินครับ เปิดลูกกินโคนนะผม กินเข้าไปครับ ไป ไปครับ โอ้ มาดันตัวนี้ด้วยเว้ยอ่ะไป แล้วไงต่อล่ะครับ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมไม่ได้ว่ะ ต้องอ้อมเว้ยเฮ้ยไม่เป็นไรอ้อมก็ได้ ยอมเสียเวลาอ้อมหน่อย ไปครับ ยังไงเขาก็กินไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยอ้อมไปตบมานั่นเอง ยาวๆเลย ไงเขากินเราไม่ได้อยู่แล้ว อ้อมไปกินมาก็ได้วะลีลาเหรอ กินครับผม อย่างครับมันของตายแล้วทำไมเราต้องรีบกินถูกปะ กินเข้าไปกินเข้าไป โอ้นับเว้ย ไปครับ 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 ต้องโดดดีๆนะครับประมาณนั้น ผูกไว้ก่อน ไปครับ ค่อยๆล้อมค่อยๆล้อม ล้อมม้าได้ก็น่าจะหมดพิษสงแล้ว เดี๋ยวล้อมม้า เฮ้ยกินเลยเว้ยเฮ้ย กินครับ16 ทีจะจนไปเนี่ย บีบครับ บีบครับ ขึ้นไปครับขึ้นไป ขึ้นไปครับ บีบครับ บีบครับบีบเยอะๆ ไปครับ ไปครับ ลุกเลยครับผม ยาวๆยาวๆ ขอบคุณครับ